สวัสดีครับทุกคนครับ อันนี้มาแปลกนิดนึง มา แบบบรรยากาศติดๆขัดๆนิดนึงอยู่บนอยู่ในรถนะครับ ตอนนี้ก็เลยจะมา อ่ามาโม้เรียกว่ามาชวนชวนเพื่อนๆคุยกันดีกว่านะครับ ในเรื่องของ กีตาร์เรื่องของดนตรีนะสิ่งที่เรารักเราชอบกันใช่ไหม <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะคือผมคุยไปด้วยเนี่ยผมไม่ได้ขับนะฮะดังนั้นก็ สบายใจหายห่วงนะฮะไม่เป็นอันตราย หัวข้อที่จะคุยวันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องของ อ่า Slash นะครับมือกีตาร์ของ Guns N' Roses เนี่ยมือกีตาร์หัวฟูมาดเท่ของเราเนี่ย กับเรื่องราวของ การเข้ามากอบกู้เข้ามาช่วยชีวิต Gibson นะฮะ แบรนด์กีตาร์ชั้นนำของโลกกันได้อย่างหวุดหวิด มากอบกู้ยังไงมาช่วยชีวิตยังไงบ้างเนี่ยก็คือ อ่ามันก็มีเรื่องเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คงต้องย้อนกลับไป ประมาณนู่นแหละปีอ่าปลายปลายยุคแปดสิบนะครับปลายปลายยุคแปดสิบ คืออ่าต้องย้อนกลับไปที่ Guns N' Roses ก่อนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเป็นวงบลูร็อก หรือจะเรียกว่าเป็นวง rock and roll ก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะฮะเป็นวงร็อกธรรมดาก็ได้ ก็ก่อตั้งกันประมาณปีแปดห้านะฮะหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลายคนคงยังไม่เกิดใช่ไหม <laughs> นะฮะก็กลางๆยุคแปดสิบมันเป็น ยุคที่ดนตรีมัน อ่าเต็มไปด้วยวงวง เฮฟวี่เมทัล วงแนวกีตาร์ฮีโร่หรือว่าจะเป็นวง วง hair band นะฮะยุคนั้น วงที่ครอง ยุทธจักรเพลงร็อกอยู่ตอนนั้นก็คงจะเป็น เหล่ากีตาร์ฮีโร่ทั้งหลายใช่ไหม ไล่มาตั้งแต่ เอ็ดดี้แวนฮาเลนใช่ไหม อิงวี่มามทีนสตีฟไวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกวง มอลเล่ครูวงอะไรนะวงบองโจวี่ วง อะไรล่ะหลายวงผมผมนึกไม่ออกเลยผม <laughs> นึกชื่อไม่ออกนะฮะ อันเนี้ย ก็ มันจะมีวงหนึ่งที่โผล่ออกมาแบบเป็นแนวแบบอ่าแนวดิบๆเถื่อนๆหน่อยดนตรี การเล่นกีตาร์ก็ไม่ได้เน้นเทคนิคหวือหวาอะไรมากมายนะครับแต่เน้น sound ที่มัน ดิบๆนะครับ sound แบบ rock and roll sound แบบ blues rock เนี่ย ก็คือ Guns N' Roses อ่าสมาชิกในวงก็จะ เขาเรียกว่ามี character ที่จะออกแนวเถื่อนๆรุนแรงรุนแรงหน่อยนะครับ บางคนก็คาบบุหรี่เล่น เล่นดนตรีอยู่บนเวทีเงี้ยเออ <laughs> มือนึงถือแก้วเหล้าไปเงี้ยนะฮะก็นั่นเป็นเป็นภาพลักษณ์ของ Guns N' Roses นะครับ <coughs> อ่ะ ก็นั่นก็คือประวัติคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวผมคงจะ ถ้าจะมาเล่าเรื่องประวัติของ Slash หรือว่าประวัติของวงเนี่ยคงจะต้อง หลาย อี พี เลยล่ะแต่ อี พี นี้ผมก็ขอพูดถึงเรื่องอ่าการที่เขามามีส่วนร่วมทำให้ Gibson กลับมาเกิดใหม่ได้อีกครั้งดีกว่านะฮะ ต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ย Gibson เนี่ย ประสบปัญหาโอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับในเรื่องของยอดขายเนี่ยสำคัญ โดยเฉพาะโมเดลที่เป็นโมเดลเอกโมเดลหลักของ Gibson เลยคือโมเดล Les Paul นะฮะหรือว่า แอล พี เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ายุค แปดสิบ เนี่ยมันเป็นยุคที่ เพลงเพลงร็อกเนี่ยมันมันเน้นกีตาร์ที่เป็น กีตาร์แนวฝั่งทาง Ibanez บ้างหรือว่าจะเป็นฝั่งทาง ที่ติดคันโยกนะครับแบรนด์ที่มันติดคันโยกหลายๆยี่ห้อก็เกิดขึ้นนะฮะ คนก็เลยไม่ค่อยนิยม Gibson เท่าไหร่นะเพราะว่ามัน คอใหญ่ๆหนาๆอย่างเงี้ยไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรมาให้เลยอย่างเงี้ย นะคนก็เลยไปไปยึดติด ยี่ห้ออื่นมากกว่ามันก็เลยทำให้ ยอดขายเนี่ย หดหายไป จะเรียกว่าแทบจะเจ๊งก็คงจะไม่ผิดนะฮะประมาณนั้น ก็ Gibson ก็เฝ้ามองว่ามันจะมีศิลปินคนไหนที่จะมาออก signature ได้นะฮะ ซึ่งศิลปินในยุคนั้นที่มีที่มีชื่อเสียงนะเอาเฉพาะมือกีตาร์เนี่ยนะ เอาแค่มือกีตาร์หลักๆเขาก็จะไปใช้ยี่ห้ออื่นกันหมดเนี่ยใช่ไหม อย่าง Guitar Hero อย่าง อ่า Yngwie Malmsteen เนี้ยก็ใช้ Fender ใช่ไหมฮะ เป็น Eddie Van Halen เนี่ยก็ใช้อะไรยุคนั้นใช้ Music Man หรือเปล่านะฮะจุดนั้นนะ ใช้อ่า Music Man แล้วก็ถ้าเป็นวง วงร็อกที่ดังๆอย่าง Bon Jovi อย่างเงี้ย Bon Jovi ก็ใช้ Fender ก็ใช้ใช้หลายตัวนะแต่แต่เขาก็ไม่ได้ใช้ Gibson ในตอนนั้นนะฮะ คือมือกีตาร์ที่ใช้ Gibson นะก็จะเป็นมือกีตาร์ยุคเก่าไปแล้ว เป็นมือกีตาร์บลูมือกีตาร์แจ๊สอะไรอย่างนั้นไปนะฮะมันมัน มันก็เลยไม่ไม่ไม่เข้ากับเทรนด์ของดนตรีร็อกในยุคนั้นนะครับ แล้วอัลบั้มแรกของอ่า Guns N' Roses เนี่ยอัลบั้ม Appetite for Destruction เนี่ยโอ้โหโคตรดังนะฮะผมก็ชอบมากๆทุกวันนี้ผมก็ยังฟังอยู่บ่อยๆนะฮะ เพลงอ่า Sweet Child O' Mine เนี่ยแน่นอนทุกคนรู้จักใช่ไหมฮะเป็นเพลงที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ ทำให้เราได้รู้จักมือกีตาร์หัวฟูมาเท่นะ ก็แต่แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะชอบอ่าเพลง Welcome to the Jungle นะครับซึ่งเป็นซิงเกิลแรกถ้าเกิดเราซื้อม้วนเทปมานะฮะพอพูดถึงม้วนเทปนี่แก่ๆนะ <laughs> นะฮะเมื่อก่อนผมก็เก็บเงินซื้อม้วนเทปวงนี้นะครับ Appetite for Destruction นี่ชอบมากๆเลย Welcome to the Jungle เนี่ยนะครับ ก็ เขาก็ดังเพียงแค่อัลบั้มแรกเนี่ยออกมาปีแปดเจ็ด นะฮะออกมาปีแปดเจ็ดเนี่ยดังมากๆเลย แต่ตอนนั้นก็คือวงก็เป็นวง no name อะจริงๆนะเป็นวง no name ทั้งหมดไม่มีใครรู้จักนะฮะก็เป็นแค่นักดนตรีท้องถิ่นที่อาศัยเล่นตาม ตามผับตามอะไรท้องถิ่นไม่ได้โด่งดังมากในตอนนั้นนะครับแต่พอ Appetite for Destruction อัลบั้มแรกมาเนี่ย โอ้โหดังมากๆนะฮะ แต่ก็ต้องย้อนเท้าความไปถึงกีตาร์ที่ Slash เขาใช้ คือ Slash เนี่ยเขาเขาใช้ทรง Les Paul เนี่ยมาเป็นทุนเดิมแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะฮะเพราะว่า เขาก็ให้เหตุผลว่า ฮีโร่ของเขาเนี่ย นะครับฮีโร่ของเขาคือจิมมี่เพจใช่ไหม จิมมี่เพจเนี่ยก็ใช้ Les Paul ใช่ไหมเขาก็เลยใช้ใช้ทรง Les Paul ตามจิมมี่เพจ จริงๆเนี่ย กีตาร์ที่ Slash เขาเขาใช้ในการบันทึกเสียงใช้ในการทัวร์ในช่วงแรกๆเนี่ยมันมันเป็นกีตาร์เลียนแบบ Gibson นะฮะมันไม่ใช่ Gibson นะฮะ ผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันมันเป็นยี่ห้ออะไรแต่จำได้ว่ามันเป็นกีตาร์ handmade เป็นกีตาร์สั่งทำ โดยช่างทำกีตาร์คนหนึ่ง คือช่างทำกีตาร์คนนี้เขาก็จะมีร้านขายเขาที่อยู่ข้างๆสตูดิโอนะครับ เขาก็จะวางโชว์อยู่อย่างนั้นนะที่จริง Slash เนี่ยก็เห็นกีตาร์ตัวนี้วางอยู่นานมากมันมันมันขายไม่ออกสักทีไง <laughs> มันก็วางโชว์อยู่ตรงนั้น แล้วด้วยณตอนนั้นนะที่ ที่ทางวงจะบันทึกเสียงจะอะไรแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่า Slash เขาไม่มีกีตาร์ที่จะมาบันทึกเสียงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันก็ไปกับเหล้ายาปลาปิ้งหมดนะ ถ้าทุกทุกคนเห็นภาพลักษณ์ของวงนะฮะแล้วก็ได้ติดตามวงจะรู้ว่า ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะมีตามวิถี rock and roll ประมาณนั้น เงินทองมันก็ไปหมดกีตาร์ Slash ก็ ขายกิน <laughs> ต้องเรียกอย่างนั้นเรียกว่าขายกินนะต้องต้อง ก็ขายกินไปเสร็จปุ๊บก็ โปรดิวเซอร์ไม่ไม่ใช่โปรดิวเซอร์ดิผู้จัดการวง ผู้จัดการวงเขาก็ ไปควานหาแบบเขามองเห็นปัญหาไงว่าเฮ้ยจะไปเข้าห้องอัดแล้วเนี่ยจะทัวร์คอนเสิร์ตแล้วเนี่ย มันจะเอากีตาร์ที่ไหนเล่นมาเฮ้ยอย่างเงี้ย เขาก็รู้ว่า Slash เนี่ยเล่นเล่น Les Paul ใช่ไหมเขาก็ผ่านไปผ่านมาทุกวันเขาก็นึกได้อ้อ ข้างสตูดิโอมันมีไอ้ Les Paul ไว้ขายนี่ว่ะ นี่บรรยากาศรอบๆนะฮะ ข้าง สตูดิโอเราเนี่ยข้างห้องอัดมันมีร้านกีตาร์ร้านหนึ่งนี่มันขาย Les Paul ใช่ไหม ผู้จัดการคนนี้เขาก็เลยไป ไปหาซื้อมานะครับไปเอามา ปรากฏว่า Slash ลองเล่น ชอบเออ Slash ชอบมันทั้งที่มันเป็นกีตาร์เลียนแบบนะมันไม่ใช่กีตาร์แบรนด์เนมอะไรเลย นะครับมันเหมือนเป็น เอ่อรักครั้งแรกอะไรประมาณนั้นคือเล่นปุ๊บแล้วรู้สึกเข้ามือทันทีเลยทั้งชอบทั้งเสียงนะครับ แล้ว Slash ก็ใช้มันกีตาร์ตัวนี้ในการที่จะบันทึกเสียงนะครับ ในการที่จะบันทึกเสียงถ้าข้อมูลไม่ผิดนะหรือถ้าผิดยังไงก็ขออภัย คือ Slash เนี่ยใช้กีตาร์ตัวนี้บันทึกเสียงอัลบั้ม Appetite for Destruction เนี่ยทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ในการออกทัวร์คอนเสิร์ต แล้วก็บันทึกเสียงในหลายๆเพลงในอัลบั้มต่อๆมาด้วยนะฮะ อันนี้ เมื่อเพลง Sweet Child O' Mine โด่งดังมากๆเนี่ย พวกเขาก็ได้ทัวร์คอนเสิร์ตแทบจะทั้งทั่วอเมริกานะครับแล้วก็ไปทัวร์ใน หลายประเทศรอบโลกนะครับ แล้ว Gibson ก็ไป ไปเห็นจุดนี้เข้าครับ Gibson ก็แบบว่าเฮ้ย เหมือนอย่างที่บอกไปว่า Gibson แย่มากๆตอนนั้นนะสถานการณ์ย่ำแย่นะฮะ เขาก็เลยคิดว่า Slash เนี่ยน่าจะเป็น พระเอกขี่ม้าขาวคนนั้นที่จะมาช่วยให้สถานการณ์ยอดขายทาง โรงงานทางผู้ผลิตไอทางบริษัทเนี่ยดีขึ้น ก็เลยรีบจับ Slash เนี่ยไอเจ้ามือกีตาร์หัวฟูมาเท่เนี่ย มาเป็น เขาเรียกว่าเป็น ambassador ก็คือมาออก signature นั่นเองนะฮะ ก็มาออกเป็นเป็นเป็นรุ่น Slash Model ปี แปดเก้า นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า Slash ก็ ทำกีตาร์กับกับทาง Gibson นะฮะแล้วก็มา ตอนนั้นก็ทางวงก็โด่งดังสุดๆเหล่าจริงๆคือตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกปี แปดเจ็ด ออกมา แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า นี่ก็ดังนะครับ เขาก็ถือเป็นกีตาร์ฮีโร่ยุคใหม่แล้วล่ะจริงๆอ่าเป็นกีตาร์ฮีโร่ยุคใหม่ที่ไม่ต้องเล่นกีตาร์ขั้นเทพอ่ามันมันมันเป็นเป็นเป็นกีตาร์ฮีโร่เทรนใหม่ ถ้ามันเป็นเป็นก่อนหน้านั้น สี่ห้า ปีย้อนหลังเนี่ยมันก็จะต้องนึกถึงใครบ้างอ่ะกีตาร์ฮีโร่จะต้องเป็นคนที่ผมยาวสยายใส่ อ่าเขาเรียกว่าใส่กางเกงใส่ชุดหนังอะไรประมาณนี้เล่นกีตาร์โซโล่แบบโหดๆหนักๆเร็วๆอย่างนี้ใช่ไหม เออก็คงจะนึกถึงอะไรนะนึกถึงอิงวี่มาร์มทีนนึกถึงพอลคิลเบิร์ต นึกถึงสตีฟไวใช่ไหม นึกถึงเอ็ดดี้แวนฮาเลนนะครับแต่ พอมาเป็น Slash เนี่ยมันมันจะเป็นกีตาร์ฮีโร่อีกแบบหนึ่งที่มันมันจะ คือแค่แค่มองดู Slash ยืนยืนพายสะพาย Gibson Les Paul เนี่ยก็เท่แล้วใช่ไหม สะพายต่ำๆแล้วก็ออกมามาเล่น lick ที่แบบ lick พื้นๆเนี่ยเป็น lick ที่ blues rock ธรรมดาไงแต่มันเป็นสำเนียงที่มันมันเก๋าดีอะมันจิ๊กโก๋ดีอะนะครับ มันก็เลยทำให้เราเฮ้ย มองไปเนี่ยมันมันมันเท่ว่ะ เหมือนเป็นกีตาร์ไอดอลคนใหม่ในในในปลายปลายยุคแปดสิบนะครับ กระแสวงก็มามาดีมาแรงนะฮะมาแรงเลย ก็เลยทำให้ Gibson Les Paul เนี่ยโอ้โหกลับมาขาย ดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าว่าอย่างนั้นเลยนะฮะอ่า ก็เลยทำให้ Gibson เนี่ยรอดพ้นปากเหยี่ยวปากกามาได้อย่างหวุดหวิดต้องเรียกว่าอย่างนั้นเลยทีเดียว จะบอกว่า Gibson อ่าเป็นหนี้บุญคุณ Slash เนี่ยก็ไม่ผิดนักนะฮะคงต้องว่าอย่างนั้นกันจริงๆแล้วก็กระแสความนิยมในตัวของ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  Slash เนี่ยแม้ว่า อีกไม่นานจากนั้นนะฮะอีก สองสาม ปีพวกเขาก็แยกวงกันนะฮะก็ Axl Rose นักร้องนำก็มีปัญหากันกับ Slash นี่แหละ แล้วก็แยกวงกันออกมานะฮะแยกวงกันออกมาแล้ว แต่พวกเขาก็มีมีทัวร์คอนเสิร์ตตลอดรอบโลกตลอดนะฮะไม่ว่าจะไป Slash ก็ไปไปอยู่ไปร่วมงานกับศิลปินหลายๆวงทั้งงานเดี่ยวบ้างทั้งหลายๆหลายๆอย่างนะฮะ Axl Rose ก็ไป เอ่อ ไปฟอร์มวงขึ้นมาใหม่ก็เป็นวง Guns N' Roses นั่นแหละใช่ไหมแต่แต่ก็ ใช้ใช้บทเพลงเก่าในการหากินนะฮะ แต่ชื่อเสียงของ Slash เนี่ยก็ไม่ได้หดหายไปไหนนะฮะคือแฟนๆก็ยังยังชื่นชอบในในลีลาการเล่นกีตาร์คือถ้าถ้าเกิดว่ากีตาร์ฮีโร่คนไหนที่ที่ไม่เล่นเล่นกีตาร์แบบไม่ต้องเน้นเทคนิคอะไรหวือหวามากมายคนก็จะนึกถึง Slash เป็นคนแรกใช่ไหมฮะดังนั้นก็ เขาก็จะมีชื่อเสียงบารมีพอสมควรนะครับ แล้วก็ Gibson Slash เนี่ยก็ยังขายดิบขายดีจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ยิ่งเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าที่กลับมารวมตัวกันเพื่อที่จะออกทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกเนี่ย ก็แค่มาไทยเนี่ยบัตรก็ขายหมดนะฮะซอยเอาหมดในไม่กี่ชั่วโมง มันก็บ่งบอกว่า ทั้ง Axl Rose นะครับทั้ง Slash แล้วก็ทั้ง Guns N' Roses เนี่ย ก็ยังเป็นเครื่องหมายการค้าที่แฟนๆเพลง Rock and Roll ทั่วโลกเนี่ยอย่างเฝ้ารออยู่นะครับ นี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับสำหรับ Slash ผู้เข้ามากอบกู้สถานการณ์อันย่ำแย่ของ Gibson ในปลายยุค แปดสิบ นะฮะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมามาฝากนำมาเมาส์มาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะมุมกล้องไม่ได้กล้องสั่นอะไรยังไงเพราะว่าไม่ได้มีไม้กันสั่นนะวันนี้ก็พูดกันแบบสดๆแบบไม่มีสคริปต์เลย ถ้าอยากให้ผมไป เมาส์ไปคุยเรื่องอะไรยังไงก็ เม้นกันมาได้นะฮะวันนี้คลิปแรกลองประเดิมอาจจะติดๆขัดๆเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอล่ำลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ